สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็มีเกมทดสอบสติปัญญาอีกแล้วครับพี่น้องเพิ่มรอยหยักในหัวสมองจักหน่อย มีไม้อยู่สิบอันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบให้จับได้สองไม้ให้มันเหลือแปดบ่แม่นว่าให้เอาออกเด้ อ่าให้จับได้สองไม้ครับมื้อนี้ก็มีผู้ที่อัจฉริยะไม่แล้วครับ คุณชายอ้วนครับที่มาทดทดสอบ
เอาอีกแล้ว
อ่ะ
ทดสอบอีกแล้ว
มาฮะนี่ครับมื้อนี้ก็มีชายอ้วนเหมือนเดิมครับที่มาทดสอบความสามารถครับ มีน้องเชฟจอยมาให้กำลังใจที่เก่า มีไม้มีไม้อยู่สิบอันครับ ให้จับได้สองไม้ให้มันได้เป็นเปลี่ยนให้มันได้เป็นแปดให้มันเป็นแปด
เอาไม่ออกได้บ่
เอาออกบ่ได้ครับ เอาออกมันก็เป็นศูนย์ศูนย์นะตัว <laughs> ทีนี้มาเอาลองครับให้จับได้สองไม้ครับว่าที่มีความสามารถเพียงใดครับ มันเป็นเป็นแค่เส้นผมบังภูเขาครับง่าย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 ไม่ไม่ใช่ครับ มันก็ไม่เป็นเปียดมันเป็นมันเป็นหน้าต่างไปเลยมัน <laughs> มันบ่เป็น
โอ้ย
มันเป็นเปียด
อะไร
ให้จับได้สองไม้ครับ
อะไร
ให้มันเป็นเปียดจากสิบจากสิบเหลือแปดอ่ะเอาดูครับอ่าบางสีหน้าเขาเคร่งเครียดครับ เขาเป็นสุดยอดอัจฉริยะครับ กินปลาทูไตอย่างเดียวปลาทูเป็นบ่กิน
ขยับได้สองไม้
อ่า
มันจะทำยังไง
อืมมันง่ายๆมากครับ เส้นผมบังภูเขา เพียงแค่เราไม่รู้
เดี๋ยวจบไปแล้วเฉลยให้เบิ่งนำ
อืม
เดี๋ยวมันสิออก
ได้ครับถ้าบ่ได้ก็เชฟจอยว่างไหนครับ สนใจปะทดลองบ่ให้จับสองไม้อ่ะ
อ่ะซอยซอย
อ่า
เฮ็ดเบิ่ง
เพิ่มเพิ่มรอยหยักหน่อยอ่ะดูครับเชฟจอยใสครับใสครับดูครับดูฝีมือเชฟจอยให้จับไปสองไม้เด้อันนี้เอาออกอันนี้ไม่ใช่อ่าบ้า
บ่าหยังมันแปลก
โอ้เดี๋ยวมันได้หลายก็แปดเป็นร้อยแล้วหนึ่งร้อยเลยนะเลยหนึ่งร้อยเลยอ่าเดี๋ยวฝีมือฮึบนี่ ครับ
บ่ได้
เป็นหน้าต่างสองบานครับอ่ะ
มาตาไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฉลย
ดูครับดู
มึงเสียให้ได้
เอาไว้เหมือนเดิมเอาไว้เหมือนเดิมครับอ่ะ
มันต้องได้
ติ๊กตอกติ๊กตอกใช้เวลาเยอะพอสมควรครับกว่าที่ได้เกมนี้เพราะว่ามันต้อง
แพ้มาแพ้แพ้มาหลายคลิปแล้ว
ละเอียดอ่อนครับ หลายคลิปแล้วครับที่เขาเฮ็ดบ่ได้
ไม่ค่อยทำได้
เออไม่ได้
คลิปหนึ่ง
ทำไม่ได้ก็ยอมครับดูสิเฉลยครับ
อะไรก็ได้
ยัง
ออกกันนะ
เสียผมบังภูเขาดิ
อืม
หืม บัง
อันนี้มันจะเป็นภูเขาบังเส้นผม อ่าดู ดูดูฮะ
บ่ได้
เอาเอาวางครับยอมแพ้ยอมครับยอม ยอมแล้วครับยอมนะครับ
ขี้โกง
เฉลยครับวันนี้ มีอยู่สิบ มีอยู่สิบไม้ครับ ให้จับได้สองไม้ให้มันกลายเป็นแปด อ่ะดูกัน ไม้ที่หนึ่งอย่าคมลูกอย่าคมไม้ที่หนึ่ง นี่
มันสิเปียกจังเลย
ผิด
ขยับไปซ้อมใหม่
ไม้ที่สอง
เฮ้ย
นี่ครับ
เอา เอา
สะกดที่ครับ
สระเอปอปลาดอเด็ก
ปอเอดอ ถูกต้องไหม
บ่บอกให้มันเป็นแบบบ่บ่บอกว่าเป็นตัวอักษรล่ะ
เออ โอเคครับเกมง่ายๆง่ายคลายเครียดครับสนุกสนานครับเพิ่มรอยหยักในหัวสมอง เอาลองไปเล่นกันมั้งครับผมในครัวเรือนสวัสดีครับ